ยังมีใครจำคดีนี้ได้บ้างครับ
ย้อนรอยเรื่องราวคดีดังเปรี้ยวหั่นศพฆาตกรสาวสวยหน้าตาดี แต่จิตใจอำมหิตเลือดเย็นเกินมนุษย์ เป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่สะเทือนใจ และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย คดีนี้เกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2537 ซึ่งเป็นคดีที่นักสืบและเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความเชี่ยวชาญอย่างสูงในการสืบสวน เรื่องเริ่มต้นเมื่อมีผู้พบศพหญิงสาวรายหนึ่ง ถูกหั่นเป็นชิ้นๆกระจัดกระจาย อยู่ตามถังขยะในเขตบางนากรุงเทพ ศพนี้เป็นของน้องแอม หญิงสาววัย 22 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้ออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมาอีกหลายวัน หลายคนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จากเพื่อนรักสู่ฆาตกรเลือดเย็น ย้อนกลับไปในปี 2560 คดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญคนไทยทั้งประเทศ ต้องยกให้คดีฆ่าหั่นศพน้องแอม คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความขัดแย้งธรรมดา แต่กลายเป็นพฤติกรรมสุดโหดเหี้ยมที่ยากจะลืมเลือน ใครคือแอมและเปรี้ยว น้องแอม หรือวาริสรากลิ่นจุ้ย สาววัย 22 ปี อดีตสาวนั่งดริงก์ที่รู้จักกับเปรี้ยว หรือปริยานุชโนนวังชัยมาก่อน ทั้งสองเคยสนิทกัน แต่มีปัญหาคาใจกันเรื่องเงินและข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรม แผนสังหารโหด ค่ำคืนที่ไร้ทางหนี วันที่ 23 พฤษภาคม 2560 เปรี้ยวกับพวก รวม 5 คนลวงน้องแอม มาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น โดยอ้างว่าจะเคลียร์ปัญหากัน เมื่อแอมมาถึง เธอถูกทรมานอย่างโหดร้าย โดนทุบตีจนหมดสติ ก่อนถูกฆ่าโดยการรัดคอจนเสียชีวิต จากนั้นเปรี้ยวและเพื่อนๆ ช่วยกันหั่นศพออกเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปใส่ถุงพลาสติก ก่อนฝังไว้ที่จ.ขอนแก่น การหลบหนีและการตามล่าที่สั่นสะเทือนประเทศ หลังลงมือฆ่าเปรี้ยวและพวก หลบหนีไปยังเมียนมา ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเธอใช้เงินเที่ยว กินหรู และอัปโหลดภาพลงโซเชียล ทำให้ประชาชนเดือด ตำรวจไทยร่วมมือกับทางการเมียนมา ไล่ล่า จนสามารถจับกุมตัวเปรี้ยวได้ในเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์ ทำไมคดีนี้ถึงสะเทือนขวัญ ฆาตกรเป็นหญิงสาวหน้าตาดี ซึ่งขัดกับภาพของฆาตกรในความคิดของคนทั่วไป เป็นคดีฆ่าหั่นศพที่เกิดจากเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่อาชญากรรม